สวัสดีค่ะสุผู้สุคน คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะ มาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวน้ำฝนได้ ตำข้าวปุ้นกุ้งลวกค่ะ กินกับแคบหมูผักสลัดผักชีจีนพริกหวานค่ะ มาค่ะมากินกับสาวน้ำฝน แซ่บๆนำกันค่ะ มือนี่แหละค่ะถนัดถนีขออนุญาตเด้อค่ะ กุ้งลวกค่ะ แซ่บค่ะ เด็กเส้นค่ะ กินบ่เบื่อบ่เบื่อค่ะข้าวปุ้น กุ้งลายเสือลวกตัว ใหญ่ๆค่ะ หวานค่ะ พริกหวาน ส่วงไข่ดีคักค่ะบัดนี้ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ เยอรมันอากาศดีค่ะมื้อนี้ 10 กว่าองศาแดดออก แต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็เหลือ 3 องศา อากาศก็ขึ้นๆลงๆสิค่ะ เฮ็ดให้คนเป็นไข้เป็นหวัด ปรับตัวบ่ทันเนาะค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว โอ้แต่ส่วงค่ะเผ็ด <laughs> โอ้ย เผ็ด <laughs> เทิงเผ็ดเทิงแซ่บค่ะทุกคน ได้เมนูถูกใจก็ม่วนใส่ม่วนใส่บ่ปากบ่เว้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ